หลาย ๆ บ้านที่แม่หยกเคยคุยด้วยเนี่ยจะบอกว่าเขาอ่ะเคยทริปล่มเพราะว่าการเตรียมของออกนอกบ้านกันแล้วนะ จะต้องเตรียมของให้ลูกเยอะแยะไปหมดเลยกระเป๋าก็คือพกหลายใบมาก ๆ ก็เลยอยากมาแชร์ไอเดียแล้วก็เทคนิคการเตรียมตัวสำหรับคุณแม่มือใหม่หลาย ๆ คนที่อยากพาน้องออกจากบ้านครั้งแรก แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่หยกแล้วก็ Meiji EZcube Thailand อีกแล้ว วันนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่สุขใจมาฟาร์มค่ะ จะบอกว่าวันนี้แม่หยกพาน้องมิวนิกออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกันค่ะ ก็เลยอยากมาแชร์ไอเดียแล้วก็เทคนิคการเตรียมตัวสำหรับคุณแม่มือใหม่หลาย ๆ คนที่อยากพาน้องออกจากบ้านครั้งแรก แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นบอกตรงๆว่าการมีลูกหนึ่งคนเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะกลัวว่าไลฟ์สไตล์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ จะต้องเตรียมของให้ลูกเยอะแยะไปหมดเลย กระเป๋าก็คือพกหลายใบมากๆ แต่ว่าจะบอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเราสามารถเลี้ยงให้น้องๆเนี่ยสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์เราได้เลยนะคะ หลาย ๆ บ้านที่แม่หยกเคยคุยด้วยเนี่ยจะบอกว่าเขาอ่ะเคยทริปล่มเพราะว่าการเตรียมของออกนอกบ้านกันแล้วนะ แต่แม่หยกเนี่ยมีเทคนิคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าแม่หยกเนี่ยใช้นม Meiji EZcube ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นมชนิดก้อนที่สามารถพกพาสะดวกมากๆ เวลาออกจากบ้านเนี่ยก็ประหยัดพื้นที่ในกระเป๋ามากเลย แล้วที่สำคัญก็คือชงง่ายสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง เดี๋ยวตามแม่หยกมาเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่หยกก็จะมาแชร์เทคนิคการเตรียมตัวลูกออกจากบ้านค่ะ ง่ายนิดเดียวเลยสามารถทำตามกันได้เลยนะ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะบอกให้เขาเตรียมตัวก่อนออกจากบ้าน เราจะอธิบายให้น้องๆฟังว่าวันนี้จะไปพบไปเจอกับอะไรบ้าง อย่างวันนี้เรามาฟาร์มใช่ไหมคะเราก็จะมาเจอกับพี่กระต่ายพี่เป็ดแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างมากเลย เราก็จะมีการเล่าให้น้องๆฟัง แต่ว่าบ้านไหนที่กลัวน้องๆไม่เห็นภาพเนี่ยแม่หยกก็แนะนำว่าลองใช้หนังสือภาพที่เป็นรูปสัตว์แบบนี้นะคะ มาอธิบายให้น้องๆฟังว่าเราจะไปเจอกับอะไร อย่างพี่กระต่ายเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงชอบกินอะไรบ้าง เราก็อธิบายให้น้องฟังได้เลยค่ะ อย่างที่สองเลยนะคะ นั่นก็คือการเตรียมร่างกายลูกให้พร้อมกับการออกไปข้างนอกค่ะ เป็นธรรมดามากเลยค่ะ แม่ๆอย่างเราเนี่ยก็ไม่อยากให้น้องป่วยเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราก็ถือโอกาสเนี่ยสอนน้องได้เลยค่ะ ว่าเวลาออกไปข้างนอกนะ พอหยิบจับอะไรแล้วเนี่ยก็ต้องล้างมือให้สะอาด ต้องพยายามรักษาสุขภาพตัวเอง เพราะว่าถ้าน้องๆป่วยขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือการสร้างข้อตกลงร่วมกันค่ะ เราจะต้องสร้างข้อตกลงกับน้องก่อนที่จะออกไปเที่ยวนะคะ อย่างเช่น เวลาถ้าพลัดหลงทางกับคุณพ่อคุณแม่จะต้องทำตัวยังไงบ้าง เวลามีคนแปลกหน้ามาคุยด้วยน้องๆ ควรจะปฏิบัติตัวยังไง หรือแม้กระทั่งว่าเวลานั่งรถอยู่แล้วน้องมีความงองแงเริ่มหิว น้องจะต้องอดทนนะ สิ่งนี้นะคะเราก็จะต้องสอนแล้วก็สร้างข้อตกลงร่วมกับน้องๆ ก่อนให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยราบรื่นนั่นเองค่ะ อย่างที่สี่เลยนะคะ นั่นก็คือการเตรียมกระเป๋าแล้วก็ของจำเป็นไปให้พร้อมค่ะ เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ลูกเรามีการเล่นเหงื่อออกหรือว่าเล่นเลอะเทอะหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องเตรียมผ้าอ้อมแล้วก็เสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเรื่องนมอย่างที่แม่หยกบอกไปก่อนหน้านี้แหละว่า แต่ก่อนน่ะกังวลมากเลยว่าการพกนมออกนอกบ้านเนี่ยจะต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่แค่ไหนถึงจะเพียงพอ พกนมออกไปนอกบ้านเนี่ยแล้วเอาไปชงจะหกเลอะเทอะไหมอันนี้แม่ก็ไม่มั่นใจเลยค่ะแต่พอแม่หยกมาเจอ Meiji EZcube นะจากที่เคยพกกระเป๋าใบใหญ่มากก็พกเหลือใบแค่นี้เองค่ะเพียงแค่พกขวดนมนะแล้วก็ขวดน้ำร้อนแบบนี้แค่นี้ค่ะประหยัดพื้นที่มากๆเลยแล้วที่สำคัญนะชงง่ายมากจริงๆค่ะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเลยละลายง่ายมากแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะอีกต่อไปค่ะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนมชนิดก้อนแบบนี้นะคะแต่คุณแม่มั่นใจได้เลยค่ะว่าเด็กๆเนี่ยจะได้สารอาหารครบถ้วนแล้วก็หลากหลายแน่นอนเพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีทั้ง ดี เอช เอ ธาตุเหล็กแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมองโอเมก้าสามโอเมก้าหกแลคตาเดลินและนิวคลีโอไทด์ที่มีเฉพาะในนมเมจินะคะจะบอกว่าซองเขาเนี่ยเล็กแล้วก็พกพาสะดวกมากคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่ชอบพาลูกออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้านเนี่ยต้องมีเลยค่ะ ที่นี่นะคะมีพื้นที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเนี่ยทำหลากหลายมากเลยค่ะส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีพื้นที่นั่งรอกว้างขวางมากเลยนะคะใครที่สนใจจะมาเนี่ยก็บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ความต้องการของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ และข้อดีของการพาลูกออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะนั่นก็คือสมองของเด็กๆจะได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านเลยค่ะร่างกายของเด็กๆเนี่ยจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดพามีนออกมาเป็นฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกดีนะจากการที่ลูกได้เห็นอะไรใหม่ๆไม่ได้อยู่แต่บรรยากาศเดิมๆค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยกล้าแสดงออกแล้วก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ขี้กลัวอะไรง่ายๆด้วยค่ะและอีกหนึ่งข้อดีสำหรับการพาลูกออกมาเที่ยวนอกบ้านเนี่ยเด็กๆเนี่ยก็จะได้รู้จักสังเกตเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบๆตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถแล้วก็มองสองข้างทางมองวิวต่างๆตลอดทางเขาก็จะได้สังเกตแล้วก็จดจำสิ่งต่างๆนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รู้จักการวางตัวเมื่อเจอคนแปลกหน้าด้วยค่ะเขาจะต้องทำตัวยังไงคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถสอนได้เลยค่ะต่อจากนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คงพาลูกออกไปสนุกนอกบ้านได้อย่างเต็มที่เลยเพราะว่ามีตัวช่วยดีๆอย่างนม Meiji EZcube เลยค่ะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะแม่หยกอยากรู้ว่ามีกิจกรรมแล้วก็ที่เที่ยวไหนที่เหมาะสำหรับเด็กอีกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนะคะก่อนจากกันไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Meiji EZcube Thailand เพื่อที่คุณแม่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องด้วยนะคะ